ค่ะกับสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องค่ะพ่อแม่พี่น้องปองปายสู้ขู่สู่คนเนาะค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่อง
สวัสดีค่ะ
Porn Pharoi ค่ะพี่น้องค่ะ
สุภารวยน้ำเด้อค่ะ
พร Channel ค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะเมื่อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่วัดเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
อืมเสยผมกัน
สวยผมแต่งคุ้มรอ <laughs> ความสวยความงามเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะโอ้ยเว้าไปซะแล้วเนาะค่ะพี่น้องใกล้จะได้เป็นเศรษฐีแล้วมื้ออื่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ พรุ่งนี้จะได้เป็นเศรษฐีเนาะค่ะสำหรับ เอฟ ซี แฟนช่องก็ขอให้เป็นเศรษฐีทุกๆท่านเนาะค่ะพี่น้องเนาะบ่ว่าสิเป็นสามตัวตรง
อ่า จ้ะ
สองตัวตรงเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็ขอให้ โชคดีมีชัยมีเงินใส่เนาะค่ะพี่น้องค่ะมื้ออื่นนี่ล่ะพี่น้องค่ะ
มืออื่นรวยรวย
คัดเด็ดคัดเน้นเอาบอกกด ซับสไครบ์ ไป
ยังยัง
เอาค่ะพี่น้องค่ะ
ฝากกดในเด้อพี่น้อง
ค่ะ
เอาผู้เฒ่าลางคนว่าอยู่ไสซับกับตะไคร้กดบ่เป็น
อีโปย
ผู้เฒ่าว่าแม่เฮ็ดบ่เป็นว่าซั่น
มันตะไคร่มันอยู่วางได้เลย
กระดิ่งกระดิ่งมันอยู่ไสว่าซั่นผู้เฒ่าลางคนเพิ่นว่า
กดกระดิ่งนะคะพี่น้องเด้อค่ะกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิบ่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะค่ะหรือว่าสิทันเหตุการณ์เนาะค่ะพี่น้องค่ะหรือว่าคุณแม่คุณพ่อเนาะค่ะเขามาเบิ่งแล้วบ่ทันได้เห็น
จ้ะ จ้ะ
Porn Pharoi มันก็สิเป็นรออยู่ตรงกระดิ่งแม่นบ่
จ้ะ
เข้าไปใน YouTube แล้วไปกดตรงกระดิ่งค่ะแล้วเบิ่งโลดค่ะพี่น้องค่ะ
แม่มันจะขึ้น เห็นขึ้นเลย
มันสิขึ้นบอกเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าอันใดที่เฮายังบ่ได้เบิ่งก็เลื่อนเบิ่งเนาะค่ะเห็นหน้าผู้ให้หายจังซี่อย่าเลื่อนก่ายเด้อค่ะพี่น้อง
<laughs>
ฝาก ฝากไว้นำเนาะค่ะพี่น้องเนาะฝากไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้อง
ระวังระวังล่ออาจารย์วัดป่าเนาะ
ค่ะระวังรออาจารย์วัดป่าเฮาก็สิมี ที่เด็ดมาฝากมาตอน
ที่เด็ดมาฝากตอน
ค่ะ
ค่ะ
เนื่องจากเขาก็จะบอกคักบ่แน่แท้สุภารวย
ค่ะ ว่า
เลขวัดล่างที่อัน หนองวัวซอ
โอ้ แมนพี่น้องคันถึก
ค่ะ
แอดนี่บ่ได้ไปตามเขาเจ้าเสียภาพไปเสี่ยง
อ่า แม่นพี่น้องเขาเจ้าจะพาไปเสื่องแต่คันถือ
เขาก็เลยเอาแต่ตัวเลขมาบอก เอฟ ซี
แม่นเพราะว่าย่าน
จ้ะ
เอฟ ซี บ่ถือพี่น้องเนาะ
แม่นเอามาฝากเอามาฝาก
อ่ะก็เลยบ่ไปท้าย <laughs> ค่ะได้วิวหน่อยดีกว่าบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเนาะคันเฮาไปแล้วบัดนี้เลขเขาเพิ่นเอาภาพไปเสื่องบ่ได้ฮอดเลขค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ แม่นอยู่ค่ะพี่น้อง
ก็เลยได้เอาตัวเลขมาเว้าเอาเนาะค่ะพี่น้องก็อดซาอ่าเว้านำผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นงามเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้ะ
<laughs> อดซาหยังก็อดซาหยังก็เงียนกินค่าต่างขิง
<laughs> บอกบ่เป็นเด้อพี่น้องสุภาพรวยบ่รู้
<laughs> นะพี่น้องเนาะโอ้บอกว่าอะไรอยากหัวได้บอกบ่เป็นพี่น้องก็อดซาเว้านำผู้ให้ซ้ำพ่อผู้เพิ่นงามนะคะพี่น้องเนาะ
อยากเว้าอยากเว้าก็เว้าบ่เป็นติ
บ่เป็นนะ เดี๋ยวสิไปซ่อมไหม เดี๋ยวสิไปซ่อมไหมเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิไปซ่อมมาใหม่อยู่ดอก
จ้ะ
จังไดก็เอามันหบได้บ่ได้สู้บ่เลยบ่ได้
บ่ได้ค่ะ
อ่าเอานอกก็หน้าใหญ่ๆบานๆจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องจังไดอ่านอนศาลากินข้าวมามันก็เลยหุ่นเป็นแบบนี้ล่ะพี่น้องค่ะหุ่นเป็นแบบ
<laughs> แม่ญาติหมดพี่น้อง
แต่สุภาพรวยอันกินค่ำหน่อยพี่น้องกินซะ
กินข้าวนอน นอนศาลากินข้าววัดคือกันพี่น้องแต่ว่าแม่กินหมดแม่กินหมด
ข้ากินค่ำหน่อย
กินบ่ทันดิ
อันอันเอฟซีมันจะว่าค่าสาวอยู่หั่นแล้วฉันว่าเฝ้าบอกตัวเลขได้เป็นหยัง
จ้ะ อ๋อเว้าเว้านำกันเว้านำกันพี่น้องให้มันครบเวลาเนาะค่ะเนาะให้มันได้สิบนาที
อ่ะ บ่บ่ต้องด่ามาเด้อมันเจ้าสิด่าเจ้าสิหายมาจังได๋ก็อย่าข่อยก็ฮักข่อยก็แพงคือเก่า
น้อมรับ น้อมรับ
ข่อยก็ฮักข่อยก็แพงเจ้าคือเก่ามันเจ้าสิด่าข่อยจังได๋ก็ได้ข่อยบ่เครียดดอกข่อยเครียดบ่เป็น
จ้ะ
จักหน่อยเขาจะเอาข่อยไปส่ง
ลง โรงพยาบาล
เออเครียดได้บ่เป็นดอกเจ้าคอมเมนต์ด่าว่าจังซั่นว่าจังซี่
ขอบคุณค่ะอย่างเดียวพี่น้อง
แต่ยังไงก็ขอบคุณค่ะขอยกขึ้นเนื้อหัวเนื้อเก้าเบิดเปิดเลยค่ะพี่น้องค่ะบ่เครียดแล้วแต่สิว่ามา
ขอบคุณค่ะ
พร้อมปรับปรุง
พอปรับปรุงบ่เครียดจ้ะบ่เครียด
อ่าพร้อมปรับปรุงเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้เครียดบ่ได้โคมอิหยังค่ะพี่น้องค่ะ
จ้ะ
ถ้าพี่น้องบ่มาเบิ่งก็แสดงว่าบ่ได้คอมเมนต์เนาะ แสดงว่าคอม
ต้องต้องขอบคุณเนาะค่ะเนาะ
ขอบคุณอ่า
ที่ยังเขามาเบิ่งรับชมรับฟังอยู่
ขอบคุณอย่างเดียวพี่น้องค่ะอ่าบ่หาบ่บ่เครียดนำดอก
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
แล้วแต่เจ้าสิหายแล้วแต่เจ้าสิด่าข่อยก็ฮักเจ้าคือเก่า
หักคือกัน
นะเอาวันนี้ก็สิเข้ามาสร้างตัวเลขแนวทาง
ตัวเลข
อ่าวัดร้าง
บัดหลังน้องว่าซ้อ
วัดร้างหนองมอซอค่ะคักเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
คักพี่น้องคัก
ค่ะเลขเพิ่นนี่เฮาเฮาโอ้เฮาบ่เขียนสลับเด้อเฮาเอาจังซี่เลย เอาจังซี่แหละเนาะพี่น้อง
เอาจะสิให้พี่น้องซับหกประตูเอาค่ะ
อ่ะมันสิกลับตีลังกาบ่นี่
ตีลังกา
ตีลังกาเฮาก็ค่อยกลับเอาเนาะเอาให้เพิ่นเบิ่งรถเนาะ
จ้ะ เอาก็หยุดก็ได้
อ่ะอยู่ด้วยก่อนเอาใส่ ค่ะพี่น้องคะนี่วัดร้างหนองวอซอนะคะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ค่ะเป็นเลขวัดร้างเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แปดสองสามเก้าสองสามค่ะพี่น้องค่ะเน้นเน้นเนาะค่ะแคนแคนเนาะค่ะงวดที่แล้วสามโตตรงตรงงวดนี้มันสิตรงหรือบ่ตรงมาพิจารณาซอยกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็อย่าลืมกลับหกประตูเนาะค่ะพี่น้องเด้อซื้อซับไปซับมาเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพื่อ บุญผ้าวาสนามีนะคะบุญสัมพันธ์ได้เฮ็ดได้สร้างน้ำกันเนาะค่ะคันเลขเข้าตัวนี้แอดก็สิได้เฮ็ดต้นเงินไปซอยทั้งวัดทั้งว่าเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะวัดว่าเพิ่นก็กำลังสร้างค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยนำมาฝากมาต้อนเนาะค่ะพี่น้องสำหรับแปดสองสามเก้าสองสามเนาะค่ะให้ว่ามีเท่าใดเหมาให้เกลี้ยงเลยค่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะลอตเตอรี่มีเท่าไหร่เหมาให้เกลี้ยงเพิ่นว่าเนาะ รางวัลที่หนึ่งมันอยู่นี่ค่ะพี่น้องค่ะมันบ่ไปไสเพิ่นว่าเนาะค่ะเฮาก็ลองเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะค่ะ ตัวเลขทุกตัวเข้าได้หลุดได้ค่ะพี่น้องค่ะบ่มีผู้ใดเก่งเกินเลขเนาะค่ะถ้าเลขออกมา แปดสองสามหรือว่าเก้าสองสามก็ถือว่าบุญเฮามีค่ะพี่น้องค่ะเอาฝากไว้แนมค่ะพี่น้องค่ะมันนี่ก็สิไปค่ายต่อไปเนาะค่ะที่เฮาคิดว่า
สิมา
สิมา
ค่ะ
จังได้ก็บ่พลาดว่าซั่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะตามเพิ่นพาเว้าพาว่าเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้ก็เว้าก็ว่าไปน้ำเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
จ้ะ ค่ะ
ค่ะอันช่วงนี้ก็ขันเวลาถาพระอาจารย์วัดป่าเนาะค่ะเนื่องจากเพิ่นติดกิจนิมนต์ไปทางนอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะสิรอตามโค้งสุดท้ายไปฝากไปตอน เอฟ ซี แฟนช่องเนาะค่ะแม่ชีชัยยะค่ะพี่น้องคะอันนี้ก็ฮู้
เทพวิหกเว้าไทย
เทพวิหกเว้าไทยค่ะพี่น้องคะเทพวิหกมาห้องบอกเป็นภาษากลางภาคกลางค่ะพี่น้องคะเจ็ดสี่สองจ้าเพิ่นว่า
เจ็ดสี่สองนะ
เออเจ็ดสี่สองนะเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะอุ้ยไปเบิ่งในคลิปเด้อพี่น้องเด้อว่าเทพวิหกว่าจังไดเนาะค่ะมาคือคักคือแน่แท้เนาะค่ะพี่น้องเนาะฮอดบอกฮอดว่าเจ็ดสี่สองนะเพิ่นน่ะเพิ่นว่าก็อย่าลืมสองห้านะจ๊ะนะคะพี่น้องนะ เอา
สองหานี่เป็นเลข
อ่ากุดไหม
กุด กุดใหม่ของเมสซี่เนาะจ้ะ
อ่าที่เพิ่นไปกรรมฐานเนาะค่ะพี่น้องเนาะกุดไม้เพิ่นไปกรรมฐานเพิ่นก็ได้ตัวนี้เลยค่ะพี่น้องค่ะสองห้าแล้วก็ เจ็ดสี่สองนะ
นะ
นะพี่น้องค่ะเทพวิหกจังได้เว้าไทยเนาะค่ะพี่น้องเนาะเข้าไปเบิ่งในคลิปแม่ชีไสยะเด้อค่ะพี่น้องเด้ออัศจรรย์ใจโอ้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะอันนี้ยังก็เป็นไปได้เบิดเปิดเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะแม่ชีว่าหาได้ปูนเติมจักกระสอบสองกระสอบเนาะค่ะพี่น้องเนาะจังใดก็กำลังเฮ็ดกำลังสร้างร้านทำแม่ชีไสยะอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็ฮอตแต่ได้ยกหลังคาเนาะค่ะพี่น้องก็เหลืออิฐเหลือทรายเหลือหินเนาะค่ะที่สิก่อเป็นรูปเป็นร่างให้เพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะจังใดก็ฝากไว้แนมซอยกันเนาะค่ะสำหรับเลขแม่ชีชัยยะเฮาเพิ่นเทพวิหกเพิ่นเว้าไทยเด้อพี่น้องเอ้ยบินมาเว้าไทยเลยเด้อพี่น้องค่ะ เจ็ดสี่สองนะเพิ่นเด้อเพิ่นว่าเนาะพี่น้องเนาะเอาฝากไว้แนมกับสองหาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ค่ะวันนี้เฮาก็สิเหลืออีกค่ายเด้ที่มั่นใจว่าสิออกเนาะเฮาก็สิได้เอานำมาฝากมาตอนเอฟซี
จ้ะ โอ้ค่ะ เลขนำโชคค่ะ
โอ้เลขนำโชคค่ะเอาค่ะก็สิตามต่อเลขนำโชคนะคะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็อย่าลืมนะคะพี่น้องเด้อมีเท่าใดกวดให้เกลี้ยงคือกันละลอตเตอรี่พี่น้องรางวัลที่หนึ่งมันอยู่นี่ละค่ะพี่น้องคะ สามตัวตรงสองตัวตรงอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เอา ค่ะพี่น้องคะอันนี้ค่ายที่สามที่มั่นใจเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ายที่สามที่มั่นใจ เลขนำโชคเลขสร้างเจดีย์ค่ะอันนี้เลขสร้างเจดีย์พี่น้องคะเพิ่นอยากได้สารีริกธาตุมาไว้กราบไว้ไหว้เนาะค่ะเนื่องจากมีพญานาคอยู่หนองน้ำใหญ่เพิ่นขึ้นมาบอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ถ้าออกตัวนี้มาสร้างเจดีย์น้อยๆให้จักหลังเด้อว่าซั่นพี่น้องค่ะหามันเป็นจังบุญเนาะ อ่าหกหนึ่งหนึ่งนะคะพี่น้องเด้อแล้วก็หนึ่งศูนย์ค่ะมักน้ำบอพี่น้องค่ะทำมักกะจัดจวดจวดตัวพี่น้องถ้าบ่มักกะผ่านไปเนาะ อันนี้เป็นเลขอ่านำโชคอยากสร้างเจดีย์เนาะค่ะพญานาคอยากสร้างเจดีย์เนาะค่ะให้ลูกให้หลานเพิ่นขึ้นมากราบมาไหว้เนาะค่ะพี่น้องค่ะหาเป็นจังบุญอีกละพี่น้องค่ะเพราะว่าลอตเตอรี่หรือว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลมันมีหลายรางวัลเนาะค่ะพี่น้องก็จังใดก็เห็นก็หยิบก็จับไว้เด้อค่ะพี่น้องเด้อหกหนึ่งหนึ่งกับหนึ่งศูนย์ค่ะพี่น้องค่ะ เอาจังไหนก็ฝากไว้เนาะพี่น้องเนาะ ค่ะพี่น้องคะก็เป็นที่เฮาได้เว้าสู่ฟังเนาะค่ะพี่น้องคะเว้าสู่ฟังแล้วว่าเป็น
จ้ะ ที่ทางแอดคัดกรองว่าสิมาเนาะค่ะพี่น้องค่ะ
ค่ะสามค่าย
จ้ะ
แล้วก็อย่าลืมทะเบียนรถสุภารวยเด้อ
ทะเบียนรถแมนความฝันสุภารวยเนาะค่ะทะเบียนรถ
อ่า
สามห้าเก้าหกเนาะค่ะ
ค่ะสามห้าเก้าหกเด้อเนาะค่ะพี่น้องค่ะสามห้าเก้าหกที่เป็นซื้อเป็นสามห้าหรือว่าเก้าหกก็ได้เนาะค่ะพี่น้องเออหกเก้าสนอกค่ะพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ สามห้าเก้าหก
เก้าหกถึงแล้วที
จ้ะถึกแล้ว <laughs> ทะเบียนรถทะเบียนรถเจ้าของ
ทะเบียนรถขี่คู่มือก็ลืมพี่น้อง งวดที่แล้วมันก็ออกไปแล้วเด้หกสาม
จ้ะ จ้ะ
วันนี้มันสิออกสามห้าบ่เนี่ยมันสิออกใกล้ๆกันละ
มัน หกสามมันก็สิเหลือห้า ห้าเก้าบ่แม่
ค่ะห้าเก้าห้าเก้าหก
แม่นเหลือห้าเก้าห้าสามเนาะ
ค่ะ จากไหนก็ฝากไว้แน่ค่ะพี่น้องถ้ามักกะจัด
จ้ะ ทับเอาเนาะค่ะเนาะ
จัดไปน้ำกันเนาะสุภาพรวยแต่ว่าความฝันนี่ก็เป็นตนาเสื้อเป็นตาได้เป็นเศรษฐีอยู่เด้ค่ะพี่น้องค่ะเสื้อความฝัน
จ้ะ
ก็
เสือความฝัน
เสื้อผู้อื่นเสียสะเสียสายบ่ค่ะเสื้อความพระสนอ
อยากว่าก็ว่าไม่ได้ว่าว่าเป็นอีกแล้วพี่น้อง
เสียความฝันเสียพันเสียหมื่นสนอค่ะพี่น้องค่ะ
เสือผู้อื่น
เสียหมื่นเสียเสีย เอาจังไหนก็ทำมักกะจัดเนาะค่ะพี่น้องเนาะตะคัดกะพานเนาะค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอให้โชคดีมีชัยเนาะค่ะมีเงินใช้ตลอดปีตลอดไปสุขภาพแข็งแรงทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ใช่ สวัสดีค่ะ